เช้านี้เดินทางไปน้ำพุร้อนไกเซอร์ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาดูยาก และพบได้เพียงไม่กี่แห่งในโลก เกิดจากหลุมที่มีลักษณะเหมือนท่อลึกลงไปในชั้นใต้เปลือกโลก ไกเซอร์เซ็นเตอร์ มีสินค้าที่ระลึกขายมากมายหลายชนิด รวมถึงเสื้อผ้าและอุปกรณ์ป้องกันความหนาวเย็นของอากาศด้วยครับ น้ำตก Gullfoss กูในภาษา Iceland แปลว่า ทอง และฟอสแปลว่าน้ำตก รวมกันหมายถึงน้ำตกทองคำ เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ และมีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่ง ได้รับสมญานามว่าเป็นน้ำตกไนแองการาแห่ง Iceland น้ำตกแห่งนี้ไหลมาจากธารน้ำแข็งของแม่น้ำ Hvita มาเป็นน้ำตกที่มีความสูงราว สามสิบสอง เมตร โดยแบ่งเป็นสองช่วงชั้น ช่วงหนึ่งมีความสูง สามสิบห้า ฟุต อีกช่วงหนึ่งสูง เจ็ดสิบ ฟุต ก่อนจะตกลงสู่หุบเขาธารน้ำแข็งลึกเบื้องล่าง จนเกิดกลุ่มละอองน้ำสีขาว คล้ายกลุ่มควันพุ่งขึ้นมาจากหุบเขาลึก จุดเด่นคือ การไหลของน้ำตกเป็นรูปทรงกรวย สามเหลี่ยม แปลกตา สวยงามตระการตาครับ น้ำตก Seljalandsfoss น้ำตกแห่งนี้จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ตามเนินเขา ถูกปกคลุมไปด้วยพืชจำพวกมอสและเฟิร์นมากมาย มีความสูง หกสิบ เมตร ไหลลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่างครับ ใกล้ๆกันเป็น น้ำตกกลูฟูลาฟอส สูงประมาณ สี่สิบ เมตร ซ่อนตัวอยู่ในช่องเขาลึกหลังกำแพงหิน สามารถลุยเข้าไปในช่องเขาด้านล่างหน้าผาได้ครับ
จากไปดูน้ำตก จะไปไหนต่อ
คืนนี้พักที่โรงแรม Hvolsvollur มีที่จอดรถฟรี สะอาด กว้างขวาง มีซูเปอร์มาร์เก็ต และร้านอาหารอยู่ใกล้เคียงด้วยครับ เย็นนี้ทานอาหารที่ Valhalla Restaurant ห่างจากที่พักประมาณ ห้าร้อย เมตร ร้านนี้ต้องจองมานะครับ มิฉะนั้นอาจจะไม่มีที่นั่ง ร้านตกแต่งด้วยไม้เป็นส่วนใหญ่ มีกิจกรรมให้เล่นระหว่างรออาหาร หรือทานอาหารเสร็จแล้ว เช่น โต๊ะพูล การขว้างขวาน ปาลูกดอก และโต๊ะฟุตบอลมือหมุน อาหารที่นี่จะจานใหญ่ อร่อยถูกปาก ราคามาตรฐาน บริการถือว่ารวดเร็วดีครับ
อร่อยไหมครับ
ช่วงเดินกลับโรงแรมมีหิมะตกลงมา สร้างความประทับใจให้พวกเราเลยครับ
หิมะตกแล้ว
ตรงกลางของโรงแรมมีอ่างน้ำอุ่นให้พวกเราลงมาแช่ คลายความหนาวเย็นได้อย่างดีเลยครับ เช้าวันที่เจ็ด เดินทางไปถ่ายรูปกับถ้ำรัชเชอเรีย ซึ่งเป็นถ้ำขนาดเล็ก อยู่ริมทาง เข้าออกสะดวกครับ เดินทางต่อไปยังหาดทรายดำ วันนี้หิมะตก ลมก็พัดแรง หาดทรายดำ หรือหาดเรนิสฟายาร่า ซึ่งเกิดจากการสึกกร่อนของหินลาวา และแนวหินบะซอลต์ที่ถูกพัดพาไปสะสมบริเวณชายหาด โดยเม็ดทรายมีความหนาแน่น และทนทานต่อการแตกสลายผุพัง ติดกับหาดทรายดำนี้ มีแท่งหินบะซอลต์ทรงกระบอก หกเหลี่ยม เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ อยู่เป็นจำนวนมาก ราวกับเป็นประติมากรรมที่ตั้งใจสร้างขึ้นมา เรียกว่า Reynisdrangur นะครับ ทุ่งลาวา Eldhraun ทุ่งลาวามอสถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของ Iceland เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ แล้วมีลาวาไหลทะลักมาปกคลุม มีพื้นที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ลาวาที่เย็นลงได้ถูกมอสขึ้นไปปกคลุมทั่วบริเวณจนเหมือนพรมสีเขียวขนาดยักษ์อันสวยงามตระการตาครับ เที่ยวชมหุบเขา Fjadrargljufur Canyon เป็นหุบเขาที่มีระดับความลึก หนึ่งร้อย เมตร และยาว สอง กิโลเมตร ด้านล่างเป็นแม่น้ำจาวราไหลผ่านหุบเขาที่มีต้นกำเนิดตั้งแต่สมัยยุคน้ำแข็ง จนกระทั่ง หนึ่งพัน ปีให้หลังเกิดการกัดเซาะของน้ำจากธารน้ำแข็ง น้ำตก Stjornarfoss จุดแวะพักที่สวยงามระหว่างการเดินทาง เป็นน้ำตกและลำธารเล็กๆ เงียบสงบอยู่ท่ามกลางกับธรรมชาติครับ คืนนี้พักที่โรงแรม Fosshotel นูป้า ตั้งอยู่ริมถนนหลัก พื้นที่โดยรอบเป็นทุ่งกว้าง กลางคืนเราจะได้รอชมแสงเหนือด้วย คืนนี้เราโชคดีมาก ได้เห็นแสงเหนืออีกครั้ง แต่ไม่นานเหมือนครั้งแรกที่เราได้เห็น เดินทางไปชมธารน้ำแข็งสวีนาเฟลโจกุล เป็นกลาเซียร์เอาท์เล็ตของธารน้ำแข็งวัฒนาโจกุล ซึ่งเป็นแผ่นน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมที่สุดสำหรับการเดินป่าธารน้ำแข็ง เดินทางต่อไปเที่ยวชมหาด Diamond Beach น้ำแข็งสีขาวที่เกิดจากธรรมชาติ มีรูปร่างไม่ซ้ำกัน เงาวาวเหมือนอัญมณี บางก้อนเหมือนเพชร บางก้อนใสจะเปล่งประกายสวยงามเมื่อโดนพระอาทิตย์ บางก้อนสีขุ่นมีสีขาว สีฟ้า สีดำ ยิ่งดูโดดเด่นเมื่อตัดกับหาดทรายสีดำ ธารน้ำแข็ง Jokulsarlon ในบริเวณใกล้เคียงกับ Diamond Beach เพื่อชมทะเลสาบธารน้ำแข็งอายุกว่าพันปี ที่ใหญ่ที่สุดใน Iceland และใหญ่เป็นอันดับสามของโลก รองจากอาร์กติกและกรีนแลนด์ ครอบคลุมพื้นที่กว่า แปดพันสามร้อย ตารางกิโลเมตร ทะเลสาบธารน้ำแข็งที่เปิดสู่ทะเลแห่งนี้ เกิดจากการละลายของธารน้ำแข็งเบราดาเมดไดโยคู ในเขตอุทยานแห่งชาติวัฒนาโจกุล ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ครับ แวะถ่ายภาพกับน้ำตกฟอสเอาซีดู น้ำตกสายเล็กๆ ที่ไหลเทลงมาจากหน้าผา ซึ่งตั้งดูโดดเด่นอยู่เหนือฟาร์มริมถนนริงโรด เที่ยวชมหน้าผา Dverghammar หรือหน้าผาคนแคระ ซึ่งเป็นหน้าผาที่ประกอบด้วยหินบะซอลต์แนวตั้งจำนวนมากครับ เที่ยวชม Kirkjugolf Natural Monument พื้นหินบะซอลต์ที่ถูกกัดเซาะจนมีรูปร่างคล้ายกระเบื้องหกเหลี่ยมบนพื้นโบสถ์ ตั้งอยู่ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ แวะทานอาหารเย็นที่ร้านอาหาร Systrakaffi ในเมืองเคิร์กยูแบยาคอสตู บรรยากาศดี มีอาหารให้เลือกมากมายหลายชนิด ราคามาตรฐาน ที่จอดรถสะดวก อาหารทุกจานอร่อย ตกแต่งสวยงามครับ แวะซูเปอร์มาร์เก็ตกันก่อนเข้าที่พักที่ Fosshotel อีกหนึ่งคืน วันนี้พอมีเวลา ก็เลยแวะไปที่หาดทรายดำ หรือหาด Reynisfjara อีกรอบเนื่องจากครั้งแรกที่มาหิมะตก ลมก็แรง ถ่ายรูปก็ยาก วันนี้โชคดี คลื่นลมสงบ ท้องฟ้าปลอดโปร่งดีครับ จุดต่อไปแวะน้ำตก Aegissioufoss อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่สวยงามและเงียบสงบ แวะถ่ายรูปได้ง่าย แต่วันนี้ลมแรงมาก แทบจะยืนไม่อยู่ ช่วงที่ไปไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ แวะถ่ายรูปกับบ่อน้ำพุร้อนริมทางไปเมืองเคปยาวิก มีความสวยงาม เนื่องจากพื้นที่มีหิมะปกคลุม ตัดกับท้องฟ้าสีคราม สวยงามดีครับ แวะห้างสรรพสินค้า Smaralind เป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งใน Iceland อยู่เมืองเคปยาวิก มีร้านค้า ร้านอาหาร บริการมากกว่า เก้าสิบ ร้านค้า ทำให้การช้อปปิ้งเป็นเรื่องง่าย สนุกสนาน มีที่จอดรถมากมาย และมีห้องน้ำบริการด้วยครับ เย็นนี้แวะทานอาหารไทยชื่อร้าน มาลัยไทย เจ้าของร้านเป็นคนไทย บริการต้อนรับเป็นกันเองดีมาก อาหารอร่อยถูกปาก ไม่แตกต่างจากเมืองไทยเลยครับ คืนนี้เช็คอินที่ Courtyard By Marriott พวกเราพักที่นี่สองคืน ทำเลอยู่ไม่ไกลจากสนามบินมากนัก พนักงานต้อนรับดี ล็อบบี้กว้างขวาง ห้องพักถือว่าโอเค ที่จอดรถมากมาย ถือว่าสะดวกดีครับ เช้าวันที่สิบ ไปเที่ยวถ้ำยักษ์ ที่ถูกออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆให้มีขนาดใหญ่ ทำเลที่ตั้งอยู่ติดแม่น้ำ เป็นสถานที่เดินเล่นชมวิวยามเช้าที่สวยงามดีครับ เที่ยวชมโบสถ์ฮาวาเนสเคิร์กยา โบสถ์เล็กๆที่สวยงาม อยู่กลางท้องทุ่ง พร้อมสุสานอยู่ข้างๆ ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ช่วงที่เราไปมีพิธีสวดพอดีเลยครับ เดินทางต่อไปยังสะพานสองทวีป ซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมรอยแยกของเปลือกโลกระหว่างทวีปยุโรปกับทวีปอเมริกาเหนือ โดยตรงจุดจอดรถจะอยู่ฝั่งทวีปยุโรป แต่พอเดินข้ามสะพานไปจะเป็นฝั่งทวีปอเมริกาเหนือครับ ถัดไปเที่ยวแหล่งน้ำพุร้อนกุนนุแคว โดยเป็นบ่อโคลนเดือดและน้ำพุร้อนที่พวยพุ่งควันสีขาว บ่อหลักกว้างถึง ยี่สิบ เมตร ซึ่งกว้างที่สุดใน Iceland แวะชมภูเขาวาลานู ซึ่งเป็นภูเขาที่เกิดจากการปะทุเพียงครั้งเดียว จากการไหลของลาวา จนเป็นรูปร่างภูเขา อีกทั้งในบริเวณใกล้เคียง ยังมีรูปปั้นนกโอ๊กที่สูญพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้ว โดยนกโอ๊กคู่สุดท้ายถูกฆ่าตายโดยชาวประมงในวันที่ สาม กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ในบริเวณใกล้เคียงยังมีเครื่องดนตรี คีย์บอร์ด ที่เคยถูกใช้ในหนังฮอลลีวูดเรื่องบ้านของสุภาพบุรุษภูเขาไฟ The Home of Volcano Man แวะชมบ่อหินลาวา โดยชายฝั่งบริเวณนี้เกิดจากลาวาภูเขาไฟที่ไหลลงทะเลแล้วแข็งตัวกลายเป็นหินอันขรุขระ บางจุดก่อตัวเป็นบ่อน้ำอย่างพอเหมาะพอดี จึงทำให้เกิดบ่อหินที่มีน้ำขังอยู่ด้านใน อิชิฟิชแอนด์ชิพ ถือเป็นหนึ่งในฟิชแอนด์ชิพที่อร่อยที่สุดที่พวกเราเคยกินมาเลย ปลาสดมาก เฟรนช์ฟรายก็ทอดได้กำลังดีเลยครับ ใครที่เพิ่งกดเข้ามาใหม่ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ โปรดติดตาม อี พี ต่อไปว่าพวกเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ สวัสดีครับ